หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ เราไปติดตามบริการรถรับส่งผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ช่วยสร้างความสะดวกรวดเร็ว และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ และดรอังสนาเนียมมณิกุล กรรมการบริหารมูลนิธิเส้นด้ายค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองเลขาคะสวัสดีค่ะดรอังสนาคะดรอังสนาคะปัจจุบันนี้นะคะมูลนิธิเส้นด้ายมีบริการรถรับส่งผู้ป่วยจำนวนขนาดไหนคะ
สวัสดีครับ
เส้นด้ายอะค่ะมีรถรับส่งผู้ป่วยอะค่ะเป็นรถปกติมากกว่าหนึ่งร้อยคันในการบริหารรับส่งผู้ป่วยแล้วก็มีรถที่เป็นจิตอาสาเป็นกลุ่มภาคประชาสังคมเข้ามาช่วยมากกว่าหนึ่งร้อยคันเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพแล้วก็สูงอายุผู้พิการในการใช้บริการรับส่งไปโรงพยาบาลฟรีค่ะ
ทราบว่าทางสปสช.ได้มีการสนับสนุนในเรื่องต่างๆให้กับทางมูลนิธิเส้นด้ายด้วยนะคะ มีอะไรบ้างคะท่านรองคะ
ต้องบอกงี้ครับว่าสปสช.เนี่ยเรามีเงินกองทุนใช่ไหมฮะไปร่วมกับทางกทมตั้งเป็นกองทุนท้องถิ่นของกทมนะครับแล้วก็นะท่านผู้ว่าก็มีดำริว่าอยากจะดูแลคนที่อาศัยในกทมถ้าเกิดเขาป่วยไข้ไปโรงพยาบาลไม่ได้จึงเกิดเป็นไอเดียแบบนี้นะฮะเราก็ใช้งบประมาณเนี่ยสนับสนุนให้เกิดการดำเนินงานนะฮะก็มอบให้กับทางมูลนิธิไปดำเนินการเรื่องค่ารถค่าลารับส่งคนไข้
นอกจากบริการที่เราให้กับผู้ป่วยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่เรียกว่าเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพแล้วนะคะ สปสช.ยังให้บริการรถรับส่งกับผู้ป่วยมะเร็งสิทธิ์บัตรทองที่จำเป็นต้องใช้การรักษาด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ขั้นสูงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหลักการสำคัญของการเอารถรับส่งคนไข้เนี่ยอย่างเมื่อกี้คุณแนนเล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าเบื้องต้นเนี่ยเราดูกลุ่มคนที่เป็นคนพิการคนที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวคนที่มีความยากลำบากในการเดินทางเนี่ยก็ติดต่อมาได้แต่ยังมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนไข้เป็นผู้ป่วยที่จำเป็นต้องเข้าถึงการแพทย์ชั้นสูงยกตัวอย่างเช่นคนไข้เป็นมะเร็งในสมองมักจะเป็นในเด็กเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้จะมีวิธีการรักษาโดยแทนที่จะผ่าตัดเข้าไปเนี่ยจะใช้รังสีโปรตอนเล็งเข้าไปยิงให้เนื้องอกเนี่ยมันฝ่อใช่ไหมฮะมีที่เดียวครับมีที่จุฬาที่เดียวแต่ว่าคนไข้ที่เป็นเนี่ยอาจจะอยู่แม่ฮ่องสอนก็ได้อาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะฮะแม้ว่าการรักษาเนี่ยจะเป็นสิทธิประโยชน์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่การเดินทางเนี่ยถ้าเขามีค่ารถมามันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ได้รับความร่วมมือจากสองหน่วยนะฮะหน่วยแรกก็เป็นสมบัติทัวร์สมบัติทัวร์นี่ก็จะมีเครือข่ายทั่วประเทศเลยจะอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่ตราดอยู่นราธิวาสอยู่ตรงไหนเนี่ยสมบัติทัวร์เขามีหมดก็รับคนไข้มาถึงสถานีขนส่งพอมาถึงสถานีขนส่งปุ๊บเส้นด้ายรับรับต่อนะฮะถ้าเป็นยิงอนุภาคโปรตอนก็ไปที่จุฬานะถ้าเกิดเป็นเนื้องอกในตาต้องฝังแร่เนี่ยต้องไปที่รามา
อืม อืม
จะเป็นการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ไปที่ ศิริราชเป็นต้นนะครับ
ดร.อังสนาคะมูลนิธิเส้นด้ายก็มาร่วมให้บริการนี้ด้วย มีการร่วมมือกันระหว่างสปสช.กับมูลนิธิเส้นด้ายอย่างไรบ้างคะ
เราก็ร่วมมือกับท้องถิ่นค่ะในการรับส่งผู้ป่วยเพื่อประสานความร่วมมือกับทางท้องถิ่นเพื่อนำมาส่งที่สมบัติทัวร์สมบัติทัวร์นำผู้ป่วยมาส่งที่กรุงเทพเส้นด้ายจัดรถไปรับส่งต่อเพื่อเข้าไปสู่สถานบริการที่ให้บริการการแพทย์ขั้นสูงแก่ประชาชนค่ะ
ค่ะตอนเริ่มโครงการเนี่ยเรามีการคาดหวังว่าเราจะให้บริการกันถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เที่ยวนะคะท่านรอง
ครับ
ทราบว่าตัวเลขนี้ก็ใกล้ถึงแล้วด้วยนะคะค่ะในส่วนของการให้บริการตรงนี้เนี่ยเราช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างไรบ้างอะคะ
เอาเอาง่ายๆเลยนะครับตอนนี้สมมุติว่า มีนัดแล้ว
ค่ะ
มีใบนัดเรียบร้อยนะอยากจะให้รถไปรับส่งเนี่ยก็โทรมาที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ง่ายๆแค่นี้เลยครับ
ค่ะ
แต่ต้องขอความกรุณาว่าโทรมาล่วงหน้าทางหนึ่งสามศูนย์ก็จะประสานไปยังอาจจะเป็นสมบัติทัวร์จะเป็นมูลนิธิเนี่ยเพื่อจะลงคิวไว้นะครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะแปลว่าเออได้รับความนิยมพอสมควรแต่จริงๆแล้วเป็นการอำนวยความสะดวกนะเพราะว่าใจเขาใจเราสิทธิประโยชน์มีแล้วแต่เข้าไม่ถึงเพราะไม่สามารถเดินทางไปได้นี่น่าเห็นใจมาก
จริงๆอะค่ะการมารักษาอย่างเงี้ยสิทธิบัตรทองอะค่ะก็ควบคุมการรักษาอยู่แล้วก็คือว่าประชาชนเนี่ยได้รับรักษาฟรีอยู่แล้วแต่ว่าประชาชนนะคะยังมีอีกหลายท่านที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเดินทางยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องรักษามะเร็งรักษาการฝังแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที่มาจากไกลๆต่างจังหวัดเขายิ่งไม่มีค่าเดินทางมาค่ะในการบริการตรงนี้ทำให้ประชาชนนะคะเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้นดีขึ้นประชาชนก็จะไม่ไม่ต้องทิ้งสิทธิการรักษาค่ะก็ขอให้เพียงแค่ท่านมีหมายนัดนะคะนัดล่วงหน้าเจ็ดวันอาจจะติดต่อมาที่หนึ่งสามสามศูนย์หรือว่าเพจเส้นด้ายเบอร์โทรเส้นด้ายนะคะก็คือสามารถทำการนัดล่วงหน้าเจ็ดวันได้แล้วเราก็จะทำการจองรถให้ค่ะแล้วก็จะมี call center โทรไปนัดหมายท่านอีกทีนึงค่ะ
ค่ะแล้วรถที่มาบริการรับส่งเนี่ยเป็นรถจากที่ไหนคะ
เป็นรถจากเป็นความร่วมมือภาคประชาชนนะคะแล้วก็เป็นความร่วมมือจากเอกชนเช่นสมบัติทัวร์บริษัทโบค่ะนำ Line Booker เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรม Line Booker เข้ามาเพื่อช่วยให้เส้นด้ายทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะตอนนี้ก็มีทางเราประสานความร่วมมือร่วมกับท้องถิ่นแล้วก็อาจจะมีทหารทหารจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาช่วยเราค่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนนะคะที่จำเป็นต้องรักษาการบริการขั้นสูงนะคะเข้ามาใช้บริการกันให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ทางสปสช.ค่ะได้สนับสนุนให้ประชาชนได้เข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้นประชาชนที่ขาดแคลนเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้นก็อยากให้ใช้บริการกันมากขึ้นเพราะตอนนี้ทำไปได้เพียงแค่สิบเก้าเที่ยวเองค่ะ สำหรับ เคสการรักษาขั้นสูงค่ะ
ท่านรองคะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าบริการนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยผู้ป่วยทุพพลภาพแล้วก็กลุ่มต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะส่งผลดีต่อคนที่เขาต้องรักษาต่อเนื่องด้วยไหมคะ
ก็จะมีคนไข้ต่อเนื่องครับแต่ว่าอย่างนี้ครับในเกณฑ์เราเนี่ยบางครอบครัวอาจจะสะดวกมาเองนะถ้าสะดวกมาเองก็ก็สามารถมาเองได้แต่ว่ารายใดที่เดินทางยากและมีปัญหาในการเดินทางเรียกใช้บริการได้ครับถ้ารักษาต่อเนื่องเนี่ยยังไงก็ต้องไปตามที่คุณหมอนัดในการรักษาจะได้ประสบความสำเร็จนะครับเราก็คิดว่าถ้าโครงการไปได้ด้วยดีอันที่หนึ่งเลยเนี่ยอาจจะมีการขยายพื้นที่นะเดิมเราอยู่ในกทมก็อาจจะไปปริมณฑลหน่อยไหมหรือไปตามอันนี้เป็นไอเดียนะเบื้องต้นของสปสช.ว่าถ้าถ้าลงตัวนะฮะเราก็จะขยายต่อ
บริการรถรับส่งผู้ป่วยนะคะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยนั้นได้รับความสะดวกรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และส่งผลดีกับการรักษาแบบต่อเนื่องด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองเลขา และดร.อังสนามากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย